Travel and Trip วันนี้นะครับ เราจะพาไปที่ U&ME CAFE' กาญจนบุรีครับ Travel and Trip เที่ยวทริป ครับและแน่นอนครับ วันนี้เราจะพาทีม Travel and Trip นะครับ โอ้โห ไปแชทภาพกันนะครับ ที่ U&ME CAFE กันนะครับ ที่นี่มีมุมถ่ายรูปกว่า 20 กว่าจุดนะครับ ออกแนวบาหลีเกาหลี ญี่ปุ่น รังนกยังมีให้เลือกครับ และนี่คือที่ตั้งของ U&ME ครับ อยู่ในปั๊ม PT เลยครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองแค่ 15 กิโลเมตรนะครับ หมายถึงว่าถึงก่อนนะครับ ถ้ามาจากกรุงเทพ U&ME CAFE ภายในร้านนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ จะมี 2 โซนด้วยกันนะครับ มีโซนตกแต่งแบบแนวคาเฟ่แบบชิคๆนะครับ ดูสิครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่นั่ง เราจะนั่งทานดื่มเค้กก่อนก็ได้นะครับ กาแฟแก้วละ 60 บาท เค้กแก้วละประมาณ 90-100 บาทครับ และก็นี่คือทางเข้าครับ เมื่อเราซื้อของมูลค่า 50 บาทขึ้นไปนะครับ เราก็สามารถเข้าไปได้เลย หรือว่าจะซื้อเป็นคูปองเข้าไปอย่างเดียวก็ได้ครับ 50 บาท และนี่จะเป็นบริเวณด้านในนะครับ ก็จะมีป้ายบอกถึงกฎกติกา หยิบ prop เราก็ต้องวางคืนที่เดิมอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีที่นั่งครับเป็นจุดๆนะครับ ตอนนั้นเราเข้าไปประมาณเที่ยง 45 ได้ครับ แดดก็ค่อนข้างซุ้มแล้วก็มุมหลากหลายนะครับ ในแบบญี่ปุ่นนะครับ อันนี้เก็บมาฝากกันครับในช่วงแดดเที่ยงๆครับผมผิวดำกันไปนะครับแต่เพื่อความสุขของทีม Travel ครับ บางคนก็มาทำกิจกรรมหลากหลายนะครับ ถ่ายรูปบ้างไลฟ์สดบ้างอะไรแล้วแต่นะครับ จริงๆเข้ามานี่ก็ไม่แพงนะครับ เพราะว่ากาแฟแก้วอเมริกาโน่ก็ 60 บาท ถ้าเป็นอะไรอื่นๆก็70 75 บาทแล้วแต่นะครับ ซื้อเค้กก้อนเดียวก็เข้ามาได้ครับ เรามาดูมุมนี้นะครับ มุมนี้นี่เขาใช้ สีนะครับในการย้อม ทำให้เกิดความสวยงาม ดูแบบโอเอซิสดีนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะแห้งแล้งแต่มันก็ดูสดชื่นครับ รูปได้ ก็น้องหมามาต้องมีสายจูงนะครับ อย่าลืมนะครับ แล้วก็อย่าวางแก้วน้ำทิ้งไว้ตามจุดนะครับ เพราะเดี๋ยวคนอื่นมาถ่ายรูปจะไม่สวย อันนี้ผมขึ้นไปที่โดมนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปถ่าย แต่ว่าก่อนไปเราก็เลยต้องเดินทางสะพานนิดเล็กน้อยครับ เล็กน้อย ไปชมกันครับ มันจะมีเวิ้งวัดใจนะครับสำหรับออกไปยืนถ่ายรูปนะครับ เพราะว่าไปยืนตรงนั้นเลยแล้วก็ถ่ายก็สวยครับเนี่ยผมเดินออกมานะครับ แล้วก็ถ่ายเล็กน้อยก็สวยครับ แต่หรือจะยืนถ่ายย้อนกลับไปคนถือกล้องถ่ายเข้าไปก็ได้ครับ คนด้านในก็ปลอดภัยครับ คนถือกล้องก็ <laughs> สำหรับการขึ้นลงบันไดสวรรค์นะครับ ก็น้ำหนักไม่เกิน 80 แล้วก็ขึ้นลงได้ครั้งละ1ท่าน เพราะว่า บันไดนี้นะครับ ผมก็เลย ขึ้นไปครึ่งเดียวพอครับ <laughs> เพื่อความปลอดภัยครับ เพราะว่าเราก็อ่านป้ายก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำกิจกรรม หรือว่าไปถ่ายรูปเห็นไหมครับ คือฐานเขาก็จะเป็นแบบ โครงเล็กๆนะครับ อันนี้ถ่ายดวงอาทิตย์มาในช่วงแบบ ตอนนี้น่าจะประมาณบ่ายโมงกว่าๆครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ กับเที่ยวทิปนะครับ เราจะพาทุกคนนะครับ ไปเที่ยวด้วยหัวใจของเราจริงๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ อย่าลืมกดไลค์ครับ
Travel and Trip
กด Follow ด้วยนะครับ
เที่ยวทิป
ขอบคุณมากครับผม